เมื่อวานนี้เองผมได้ไปเดินตลาดมือสองแถวบ้านมานะครับ ผมไปเจอถุงสุ่มมาในราคาถุงละ 20 บาทครับเพื่อนๆผมเห็นแล้วโอ้โห อดใจไม่ไหว ก็เลยลองจัดมาสัก 3 ถุงดูซิว่าผมจะได้อะไรกลับบ้านไปบ้างนะครับ วันนี้มาดูกันเลย
ทั้งหมดนี้เป็นถุงสุ่ม ที่ผมได้มาจากตลาดโตเกียวพลาซ่าในราคา 60 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวไหนที่สามารถทำเงินได้บ้างดูครับนี่นะครับคือของสุ่มที่ผมได้มาจากร้านโตเกียวพลาซ่านะครับที่ผมซื้อจำนวน3ถุงถุง 20 บาท ทั้งหมดนี้คือ 60 บาทนะครับเนี่ยยกตัวอย่างให้ดูแบบนี้นะครับแบบนี้ นี่แค่รถแบบนี้เนี่ยขายชิ้นนึงเนี่ยก็ตกประมาณสัก200-300เท่านั้นนะครับต่อหนึ่งชิ้นนะนี่อย่างตัวการ์ดพวกนี้นะครับผมเห็นในเว็บของ Shopee เนี่ยเขาขายชิ้นนึงเกือบ20 บาทต่อหนึ่งชิ้นนะครับแบบนี้ แล้วก็นี่ดูดิมันมีอะไรอีกมากมายเลยเต็มไปหมดเลยรวมๆแล้วนะครับของทั้งหมดเนี้ยเข้าไปขายจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าอาจจะได้กำไรถึง1,000 กว่าบาทถึง 2,000 เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับทั้งหมดนี้นี่ยังไงก็คุ้มครับผมว่า